ต้องกินให้ได้สุดยอด ห้า ผลไม้ ช่วยบำรุงปอด เสริมภูมิคุ้มกัน ป้องกันไวรัสและฝุ่นดีมากสวัสดีค่ะคุณผู้ชม ปอดคืออวัยวะที่สำคัญมากๆ เพราะจะคอยทำหน้าที่แลกเปลี่ยนก๊าซ โดยจะนำออกซิเจนจากอากาศเข้าสู่ร่างกาย เมื่อหายใจเข้าก๊าซออกซิเจนจากอากาศก็จะเข้าสู่ถุงลมในปอด จากนั้นก็จะเข้าสู่กระแสเลือดเพื่อลำเลียงไปเลี้ยงเซลล์ต่างๆทั่วร่างกาย และปอดยังทำหน้าที่กำจัดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากร่างกายด้วย ซึ่งก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ก็คือของเสีย เมื่อเซลล์ต่างๆในร่างกายใช้พลังงานออกซิเจนแล้วก็จะกลายเป็นของเสีย นั่นก็คือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ โดยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จะถูกลำเลียงกลับมายังปอด เพื่อที่จะได้ถูกขับออกจากร่างกายโดยการหายใจออกทิ้งไป อีกทั้งปอดยังทำหน้าที่คัดกรองสิ่งแปลกปลอม พร้อมช่วยปรับอุณหภูมิและความชื้นของอากาศที่หายใจเข้าไปอีกด้วย ดังนั้นเมื่อปอดต้องได้รับบทบาทหน้าที่ในการแลกเปลี่ยนก๊าซเช่นนี้ แน่นอนว่าโอกาสที่เราจะสูดดมมลพิษในอากาศเข้าสู่ปอดแบบไม่รู้ตัว ก็มีความเป็นไปได้สูง จึงทำให้เสี่ยงที่จะเกิดโรคต่างๆตามมาในอนาคตได้ และแน่นอนค่ะ วันนี้สุดติ่งก็ได้นำสุดยอด ห้า ผลไม้ ที่มีสรรพคุณช่วยบำรุงปอดมาแนะนำให้ได้เลือกกินกันค่ะ เป็นผลไม้ที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพหลายด้านด้วย งั้นไม่รอช้า ตามไปเช็คกันเลยดีกว่าค่ะ ว่ามีผลไม้ชนิดใดบ้าง หนึ่ง ส้มโอ ส้มโอคือผลไม้ที่จัดอยู่ในผลไม้ตระกูลส้ม ที่อุดมไปด้วยสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายทั้งวิตามินซี ใยอาหาร และสารต้านอนุมูลอิสระอย่างฟลาโวนอยด์ โดยวิตามินซีที่ร่างกายได้รับจากส้มโอจะคอยทำหน้าที่ช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน พร้อมช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง และช่วยต้านอนุมูลอิสระได้ อีกทั้งสารต้านอนุมูลอิสระอย่างฟลาโวนอยด์ยังมีคุณสมบัติช่วยต้านการอักเสบที่จะเกิดขึ้นในร่างกาย พร้อมช่วยลดความเสี่ยงจากการอักเสบในระบบทางเดินหายใจได้ด้วย ดังนั้นผลไม้ที่จัดว่าช่วยบำรุงปอดได้ดีก็คือส้มโอเลยนะคะ กินส้มโอบ่อยๆ จะมีส่วนช่วยบำรุงปอดให้แข็งแรง ลดความเสี่ยงเกิดการอักเสบในระบบทางเดินหายใจ พร้อมช่วยลดโอกาสการติดเชื้อต่างๆในร่างกายได้ด้วย และไม่เพียงแค่นี้ส้มโอยังเป็นผลไม้ที่มีส่วนช่วยบำรุงสุขภาพหัวใจให้แข็งแรง ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ ช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และยังช่วยลดความเสี่ยงเป็นโรคมะเร็งได้อีกด้วยค่ะ สอง มะขามป้อม รู้หรือไม่คะว่ามะขามป้อมลูกเล็กๆแบบนี้ แท้จริงแล้วมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากๆเลยนะคะ เรียกได้ว่ากินมะขามป้อมเพียงอย่างเดียว ร่างกายก็ได้รับสารอาหารเกือบครบถ้วนสมบูรณ์เลยล่ะค่ะ เพราะมะขามป้อมจะอุดมไปด้วยเส้นใยอาหาร คาร์โบไฮเดรต แคลเซียม ฟอสฟอรัส ธาตุเหล็ก วิตามินต่างๆ โดยเฉพาะมีวิตามินซีในปริมาณที่สูงมาก ซึ่งมีมากกว่าส้มถึงเท่าตัวเลยทีเดียว โดยวิตามินซีคือสารอาหารสำคัญหลักที่จะคอยทำหน้าที่ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง เพื่อคอยเป็นเกราะป้องกันไม่ให้เกิดอาการเจ็บป่วยต่างๆได้ง่ายๆ และยังบวกกับมะขามป้อมจะมีสารต้านอนุมูลอิสระนั่นก็คือสารแทนนินและโพลีฟีนอล ซึ่งสารต้านอนุมูลอิสระเหล่านี้จะทำงานร่วมกันเพื่อช่วยป้องกันการสลายตัวของวิตามินซี เพื่อที่จะได้ช่วยทำให้วิตามินซีคงตัวอยู่ได้นาน และที่สำคัญไปมากกว่านั้น วิตามินซีและสารต้านอนุมูลอิสระอย่างโพลีฟีนอลจะทำหน้าที่ช่วยกำจัดสารอนุมูลอิสระออกจากร่างกายได้เป็นอย่างดี เพื่อเป็นการช่วยป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับเซลล์ปอด พร้อมทั้งยังช่วยลดการอักเสบที่จะเกิดขึ้นในร่างกาย ที่มีสาเหตุมาจากฝุ่นละอองได้อีกด้วย ดังนั้นมะขามป้อมจึงจัดว่าเป็นผลไม้ที่ช่วยบำรุงปอดได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ อีกทั้งยังเป็นผลไม้ที่ขึ้นชื่อในเรื่องช่วยบรรเทาอาการไอและเจ็บคอได้ดีมากๆด้วย เพราะวิตามินซีและสารแทนนิน พร้อมด้วยรสเปรี้ยวของมะขามป้อม จะช่วยละลายเสมหะ ช่วยบำรุงเสียง และยังช่วยให้ชุ่มคอป้องกันเสียงแห้งได้อีกด้วยล่ะค่ะ สาม อะโวคาโด สายสุขภาพต้องห้ามพลาดอะโวคาโดเด็ดขาดนะคะ เพราะอะโวคาโดคือผลไม้ที่มากคุณค่า เป็นผลไม้ที่อุดมไปด้วยไขมันดี ที่จะคอยทำหน้าที่ช่วยลดปริมาณไขมันเลวในร่างกายลงได้ เป็นการช่วยลดความเสี่ยงการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือด อีกทั้งยังเป็นผลไม้ที่มีคาร์โบไฮเดรตต่ำ น้ำตาลน้อย แต่มีไฟเบอร์สูง กินแล้วจะมีส่วนช่วยทำให้รู้สึกอิ่มท้องนาน จึงเหมาะมากๆสำหรับคนที่กำลังอยู่ในช่วงควบคุมน้ำหนักเลยล่ะค่ะ และไฟเบอร์ยังเป็นสารอาหารสำคัญที่จะคอยทำหน้าที่ช่วยกระตุ้นระบบขับถ่าย และช่วยกระตุ้นระบบย่อยอาหารให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วย ที่สำคัญกรดไขมันดีที่อัดแน่นอยู่ในอะโวคาโดนั้น คือกรดไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยว ซึ่งกรดไขมันชนิดนี้จะมีบทบาทหน้าที่ช่วยลดการอักเสบในร่างกายได้ และบวกกับวิตามินอ ีซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่จะคอยทำหน้าที่ช่วยป้องกันการทำลายเซลล์ต่างๆในร่างกายที่มีสาเหตุมาจากมลพิษต่างๆ จึงเป็นการช่วยลดการอักเสบได้อีกทางหนึ่ง และยังช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงไปพร้อมๆกันได้อีกด้วย ดังนั้นจะเห็นได้ว่านอกจากอะโวคาโดจะเป็นผลไม้ที่ขึ้นชื่อในเรื่องลดน้ำหนักได้เป็นอย่างดี อะโวคาโดยังเป็นผลไม้ที่ช่วยบำรุงเซลล์ในร่างกายได้ดีมากๆเช่นกัน โดยเฉพาะช่วยลดการอักเสบของอวัยวะต่างๆภายในร่างกาย ที่ได้รับผลกระทบมาจากมลภาวะต่างๆที่อยู่รอบข้างตัวเรา อย่างเช่นอวัยวะอย่างปอดที่คอยทำหน้าที่ฟอกอากาศให้กับร่างกายนั่นเองค่ะ สี่ สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่เป็นผลไม้ที่มีคุณค่าทางโภชนาการค่อนข้างสูงมาก เพราะจะอุดมไปด้วยสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายมากมาย ทั้งไฟเบอร์ โพแทสเซียม แคลเซียม แมกนีเซียม กรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกาย วิตามินต่างๆ และที่สำคัญมีสารต้านอนุมูลอิสระคุณภาพดี ซึ่งสารอาหารต่างๆเหล่านี้ล้วนแต่ส่งผลดีต่อสุขภาพ ทั้งช่วยบำรุงสุขภาพสายตา ลดความเสื่อมของดวงตาจากการถูกแสงแดดทำร้าย ช่วยป้องกันความดันโลหิตสูง ลดความเสี่ยงเป็นโรคหัวใจ ช่วยควบคุมความดันเลือดและชะลอการอุดตันของหลอดเลือดได้ และที่สำคัญสตรอเบอรี่เป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงมาก ซึ่งถ้าหากเลือกกินสตรอเบอรี่ให้ได้เก้าผล ร่างกายจะได้รับวิตามินซีที่มากถึง หนึ่งร้อยสิบสอง มิลลิกรัม ซึ่งเป็นปริมาณที่ร่างกายควรได้รับต่อวันเลยทีเดียว โดยบทบาทหน้าที่สำคัญของวิตามินซีจะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงให้กับร่างกาย เพื่อคอยป้องกันไม่ให้เชื้อโรคและเชื้อไวรัสต่างๆเข้าสู่ร่างกายได้ง่ายๆ จึงเป็นการช่วยลดโอกาสการเจ็บป่วยเล็กน้อยไปจนถึงอาการที่หนักหนาได้ อีกทั้งสารต้านอนุมูลอิสระที่ร่างกายได้รับจากสตรอเบอรี่ยังจะคอยทำหน้าที่ช่วยขจัดอนุมูลอิสระทั้งในและนอกเซลล์ เพื่อช่วยป้องกันความเสื่อมของเนื้อเยื่อและเซลล์ต่างๆในร่างกาย จึงมีส่วนช่วยลดการอักเสบที่จะเกิดขึ้นได้ ผลไม้อย่างสตรอเบอรี่จึงจัดว่าเป็นผลไม้อีกชนิดหนึ่งที่ควรเลือกกินให้ได้บ่อยๆ จะดีต่อสุขภาพมากๆเลยล่ะค่ะ ห้า มะละกอสุก มะละกอสุกจะมีสารต้านอนุมูลอิสระที่สำคัญอย่างเบต้าแคโรทีน และบวกกับมีวิตามิน เอ และวิตามินซี ซึ่งสารอาหารต่างๆเหล่านี้จะมีส่วนช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงให้กับร่างกาย เพื่อป้องกันไม่ให้เราป่วยได้ง่ายๆ พร้อมทั้งยังทำหน้าที่ช่วยเสริมสุขภาพเยื่อบุในระบบทางเดินหายใจให้มีความแข็งแรงมากขึ้นด้วย จึงเป็นการช่วยลดโอกาสที่จะเกิดการอักเสบในปอดที่มีสาเหตุมาจากมลภาวะหรือสารพิษต่างๆได้อีกต่างหาก และในขณะเดียวกันก็ยังทำหน้าที่ช่วยส่งเสริมให้ปอดทำงานดีมากขึ้นอีกด้วย และนอกจากนี้มะละกอสุกยังมีสารเอนไซม์ปาเปน ซึ่งสารชนิดนี้จะมีฤทธิ์ช่วยลดการอักเสบในร่างกายลงได้ และยังมีสรรพคุณในการช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และที่สำคัญมะละกอสุกจะอัดแน่นไปด้วยไฟเบอร์ ที่จะทำหน้าที่ช่วยกระตุ้นระบบขับถ่ายให้มีความคล่องตัว จึงมีส่วนช่วยป้องกันการเกิดโรคมะเร็งลำไส้ได้อีกด้วยค่ะ
หากท่านชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ